ถ้าเกิดผมมีรายได้เท่านี้ผมควรจดบริษัทเลยดีไหมคลิปนี้จะมาตอบคำถามนี้ให้ฟังกันครับผม สวัสดีครับพี่น้อม TAXBugnoms ครับขอต้อนรับเข้าสู่สร้างเสริมประสบการณ์ภาษีครับสำหรับคลิปนี้ฮะเราจะมาคุยเรื่องของรายได้กับการจดบริษัทครับเพราะว่ามีหลายคนถามมาว่ารายได้เท่าไหร่ควรจะจดบริษัทดีพี่หนอมเลยสรุปทุกอย่างที่ต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาให้ฟังกันครับผมถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันเลยครับก่อนอื่นดูตรงนี้ก่อนครับสำหรับการทำธุรกิจครับเราสามารถทำได้สองรูปแบบฮะรูปแบบแรกคือบุคคลธรรมดาเป็นคนธรรมดาก็ทำธุรกิจได้โดยที่ไม่ต้องไปจดทะเบียนไม่ต้องไปทำอะไรอาจจะมีจดทะเบียนพาณิชย์นิดหน่อยก็จบไปนะครับทำธุรกิจในชื่อบุคคลธรรมดาจบเลยง่ายๆสั้นๆกับอีกแบบนึงครับก็คือจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลหรือว่าบริษัทห้างหุ้นส่วนอะไรพวกนี้อันเนี้ยจะเป็นการแยกสถานะของธุรกิจออกมาเป็นรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้นซึ่งการบริหารนะครับจัดการในเรื่องของรูปแบบบัญชีแล้วก็ภาษีของบุคคลกับนิติบุคคลเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปครับทีนี้มาดูพวกข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดแล้วกันครับสำหรับการจดบริษัทเนี่ยว่ามันแตกต่างกับการเป็นบุคคลยังไงบ้างครับประเด็นแรกนะครับในเรื่องของโอกาสครับแน่นอนนะครับทำบริษัทเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่าแล้วก็ถ้าจะติดต่อซื้อขายอะไรกับใครเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะทำได้ง่ายกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคู่ค้ารายใหญ่ๆนะครับหรือว่างานประมูลใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ต้องการคนที่ทำงานให้ในรูปแบบบริษัทเป็นหลักมากกว่าอยู่แล้วครับประเด็นต่อมาคือเรื่องของเงินนะครับคำว่าเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของการจัดสรรการเงินละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนนะฮะถ้าเป็นบริษัทเนี่ยมันก็สามารถมีผู้ถือหุ้นแบ่งเป็นหุ้นส่วนสัดส่วนการถือหุ้นแตกต่างกันไปหรือแม้แต่เรื่องของสินเชื่อถ้าจดบริษัทเนี่ยแน่นอนนะครับสินเชื่อต่างๆก็จะให้กับธุรกิจในรูปแบบบริษัทดีกว่ารูปแบบของบุคคลดังนั้นถ้าใครต้องการเงินไม่ว่าจะเป็นจากหุ้นส่วนธุรกิจหรือจะเป็นสินเชื่อต่างๆจากธนาคารเนี่ยการเป็นบริษัทก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่าครับสุดท้ายครับคือประเด็นของภาษีครับแน่นอนนะครับจดบริษัทเนี่ยเราจะได้ยินคำหนึ่งเลยก็คือจดบริษัทประหยัดภาษีมากกว่าถามว่าทำไมจดบริษัทประหยัดภาษีมากกว่านะครับพูดแบบง่ายๆเลยอัตราภาษีของบุคคลธรรมดาเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองแล้วนะถ้าเกิดเป็นบริษัทที่เป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยก็จะเสียภาษีต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับมันก็เป็นอะไรที่จูงใจให้หลายคนรู้สึกว่าจดบริษัทเนี่ยน่าจะประหยัดภาษีมากกว่าใช่ไหมล่ะครับนี่คือฝั่งของข้อดีฮะเรามาดูฝั่งของข้อจำกัดของการจดบริษัทกันบ้างครับว่าหลังจากจดบริษัทแล้วหรือตัดสินใจจดบริษัทแล้วเนี่ยมันมีข้อจำกัดหรือว่าประเด็นอะไรที่เกิดขึ้นบ้างครับประเด็นแรกนะครับแน่นอนนะครับการทำในรูปแบบบริษัทเนี่ยมันมีการจดทะเบียนจัดตั้งขึ้นมาเนาะการจัดการต่างๆต้องมีการบริหารที่ดีขึ้นนะครับเรื่องของเอกสารต่างๆเนี่ยมันต้องชัดเจนเนาะมีการออกบิลออกใบเสร็จหรือว่าต้องมีเรื่องของคนที่จะต้องเข้ามาดูแลเนี่ยจัดการพวกนี้มากขึ้นเพราะว่าธุรกิจเนี่ยมันกำลังเติบโตขึ้นเนาะดังนั้นตรงนี้มันก็เป็นเรื่องนึงที่ต้องจัดการมากเพิ่มขึ้นถ้าเทียบกับการเป็นบุคคลครับในฝั่งของหุ้นส่วนนะครับหรือว่า สินเชื่อเมื่อกี้ที่เราบอกว่าอยากได้เงิน ถ้ามีเงินขึ้นมาเนี่ยเป็นบริษัทก็ดีกว่าใช่ไหมในฝั่งของสัดส่วนตรงนี้มันก็มีผลด้วยครับเพราะว่าการจะมีหุ้นส่วนเนี่ยมันก็ต้องกำหนดสัดส่วนให้ดีเนาะไม่งั้นมันไม่เคลียร์กันเกิดบางทีเขาถือหุ้นมากกว่าเราแล้วเขามีอำนาจมากกว่าเราทำงานแบ่งสัดส่วนกันไม่เคลียร์แบบนี้เนี่ยสุดท้ายมันก็ทะเลาะกันหรือมีปัญหาได้รวมถึงในเรื่องของการวางแผนเรื่องของการจ่ายค่าจ้างเพราะว่าการจดบริษัทเนี่ยมันเป็นการแยกออกมาเนาะถ้าเป็นบริษัทก็คือธุรกิจตัวเราก็คือตัวเราดังนั้นตัวของฝั่งบริษัทเนี่ยมันก็ต้องมีการจ่ายค่าจ้างจ่ายเงินเดือนจ่ายผลตอบแทนให้กับตัวเราด้วยเพื่อที่ฝั่งเราก็จะได้มีรายได้แล้วก็ฝั่งของบริษัทเนี่ยเขาต้องมีรายจ่ายตรงนี้ก็ต้องมีเรื่องของการวางแผนเรื่องของโครงสร้างเรื่องของสัดส่วนพวกนี้ให้ดีด้วยครับเพราะไม่งั้นเนี่ยทำไปแล้วอาจจะเกิดปัญหาได้เช่นเดียวกันครับส่วนประเด็นของภาษีครับแน่นอนนะครับว่าประหยัดภาษีจริงครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดของเรื่องภาษีครับไม่ว่าจะเป็นค่าทำบัญชีที่เพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่าบริษัทเนี่ยเขามีกฎหมายกำหนดเลยว่าต้องมีการทำบัญชีทุกอย่างเนี่ยต้องมีการลงเอกสารครบถ้วนแบบจริงจังนะครับรวมถึงต้องมีการบันทึกรายได้ตามจริงค่าใช้จ่ายตามจริงแล้วก็ต้องศึกษาเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลที่บางทีอาจจะซับซ้อนกว่าการเป็นบุคคลธรรมดาครับบุคคลธรรมดาบางคนเนี่ยเลือกง่ายๆเลยก็คือหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสามารถทำได้นะเขาหักเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วจบเก็บแค่ข้อมูลรายได้มายื่นภาษีแบบนี้บางคนก็มองว่าสะดวกกว่าถ้าเป็นบริษัทแน่นอนทุกอย่างในฝั่งของภาษีฮะต้องเป๊ะต้องชัดแล้วก็ต้องมีบัญชีจัดการให้ครบถ้วนด้วยครับซึ่งตรงนี้ค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนในการทำบัญชีก็จะเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมดังนั้นในส่วนแรกครับพี่หนอมอยากจะบอกว่าในมุมของการบริหารจัดการเนี่ยเราจะเห็นว่าการจดบริษัทเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายได้โดยตรงเนอะแต่มันเป็นเรื่องของประโยชน์โอกาสในอนาคตของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมองความเติบโตในอนาคตโอกาสต่างๆที่อาจจะเข้ามาหรือว่าแม้แต่เรื่องของการจัดการบริหารเงินไปจนถึงเรื่องของภาษีดังนั้นนะครับถ้าถามในมุมนี้ก่อนนะครับพี่หนอมอยากจะแชร์ในมุมว่าคนเราจะตัดสินใจจดบริษัทเนี่ยมันควรจะดูองค์ประกอบอะไรบ้างก่อนจะไปพูดถึงรายได้แบบเต็มแม็กซ์เนี่ยให้ดูตรงนี้ก่อนครับอันดับแรกพูดถึงรายได้นะครับแต่ยังไม่ได้พูดถึงจำนวนเงินนะรายได้ตรงนี้เนี่ยพูดถึงโอกาสของรายได้ครับโอกาสของรายได้ที่ว่าคือรายได้มีโอกาสเพิ่มขึ้นใช่ไหมคำถามนี้น่าสนใจนะโอกาสที่มันจะเติบโตมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่าหลายคนทำธุรกิจแน่นอนหวังว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นแต่บางคนทำธุรกิจก็อาจจะยังไม่คิดจะเติบโตมากดังนั้นตรงนี้เป็นจุดตัดสินใจจุดหนึ่งครับถ้าคิดว่าโตแน่การจดบริษัทเนี่ยมันก็น่าจะจำเป็นกับเรารวมถึงโอกาสในการรับงานต่างๆอย่างที่ว่าไปครับการที่มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ทำให้เราอยากจะจดบริษัทมากกว่าในทางกลับกันนะความว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเพิ่มขึ้นทันทีทันใดปีเดียวมันควรจะเพิ่มขึ้นแบบสม่ำเสมอเพิ่มแล้วไม่ได้ตกลงมาฮะไม่ใช่แบบว่าปีนี้ดีเลยปีหน้าแย่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องมาตัดสินใจอีกทีเนาะเพราะว่าการจดบริษัทเนี่ยจดแล้วบอกตรงนะครับว่าเลิกยากดังนั้นถ้าเกิดโอกาสรายได้ที่เข้ามามันมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นและมันมีความสม่ำเสมอที่เกิดขึ้นแน่ๆเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นปัจจัยแรกที่เราควรนำมาพิจารณาเปลี่ยนจากบุคคลเป็นบริษัทครับอีกมุมนึงครับคือเรื่องของค่าใช้จ่ายครับหลายคนอาจจะบอกว่าค่าใช้จ่ายมันเกี่ยวอะไรนะครับค่าใช้จ่ายที่ว่าเนี่ยมันเกี่ยวในเรื่องของการเปลี่ยนจากบุคคลเป็นบริษัทเลยครับเพราะการเป็นบุคคลเนี่ยถ้าเมื่อกี้เราบอกว่ายังสามารถหักเหมาได้แล้วพอมาเปลี่ยนเป็นบริษัทเนี่ยมันต้องหักตามค่าใช้จ่ายจริงหลายคนประสบปัญหาตรงนี้นะครับเพราะว่ารูปแบบธุรกิจบางคนเนี่ยไม่เหมาะกับการหักค่าใช้จ่ายจริงหรือว่าไม่สามารถเก็บรายการรายละเอียดหลักฐานค่าใช้จ่ายจริงได้ มันเลยต้องติดอยู่ในรูปแบบของบุคคลเป็นหลักแน่นอนนะครับในมุมของค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่มีหลักฐานเนี่ยการเป็นบุคคลเนี่ยมันยังมีประโยชน์ตรงที่ถ้าสามารถหักเหมาได้นะเรายังเลือกหักเหมาได้แต่ถ้าเป็นบริษัทเนี่ยถ้าคุณไม่มีหลักฐานค่าใช้จ่ายเลยเก็บเอกสารไม่ครบถ้วนเลยเนี่ยในทางภาษีเนี่ยเขาไม่ให้เอารายจ่ายส่วนนี้มาเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทครับซึ่งแน่นอนฮะถ้าเป็นแบบนั้นปั๊บมันจะกลายเป็นว่ากำไรเพิ่มขึ้นและอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้ครับดังนั้นให้มั่นใจก่อนว่าค่าใช้จ่ายที่เรามีทุกอย่างสามารถเป็นหลักฐานมีเอกสารครบถ้วนแล้วก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่สามารถนำมาเป็นรายจ่ายได้ตามกฎหมายแบบนี้ถ้าสามารถทำได้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งครับที่ควรมาพิจารณาจดบริษัทครับผมประเด็นต่อมาคือเรื่องของอนาคตครับอนาคตที่ว่าแน่นอนนะครับเมื่อกี้พูดไปแล้วในฝั่งของรายได้แต่ว่าให้มองเห็นภาพชัดๆอีกนิดนึงก็คือมันมีโอกาสเติบโตยิ่งใหญ่หรือเปล่าหรือว่ามีโอกาสเข้ามาเต็มที่หรือเปล่าซึ่งตรงนี้พี่หนอมชวนคิดอีกนิดนึงครับหลายคนที่มาถามว่าควรจะจดบริษัทดีไหมพี่หนอมเนี่ยพี่หนอมจะถามคำถามนี้ครับว่าจะอยู่กับธุรกิจนี้ไปนานแค่ไหนถ้าอยู่ไปนานมากเราจะดิ้นรนต่อสู้กับธุรกิจนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาฉันก็จะไม่เลิกธุรกิจนี้ธุรกิจนี้จะสร้างความมั่นคงให้กับฉันฉันจะทำมันต่อไปอ่ะเหตุผลมาแบบนี้ปั๊บเมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ยน่าสนใจว่าควรจะจดบริษัทเหมือนกันครับแปลว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็คิดว่าเราจะอยู่กับธุรกิจนี้ไปแน่ๆโดยที่แบบไม่ได้มีทางเลือกอื่นเลยซึ่งตรงเนี้ยในปัจจุบันมันอาจจะมีแนวทางหลายอันให้พิจารณาเนาะเพราะว่าธุรกิจมันมีการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นแต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครมั่นใจว่าทำธุรกิจแน่ๆทำนานๆเนี่ยจดวันนี้เลยเนี่ยมันก็ดีกว่าเพราะว่าถ้ารอแบบอนาคตรวยขึ้นมาค่อยจดเนี่ยบางทีมันชักช้าเสียเวลาแล้วก็สร้างตอนที่ยังไม่โตเนี่ยมันง่ายกว่าไปสร้างตอนที่มันโตแล้วครับเพราะว่าระบบถ้าไม่วางให้ดีตั้งแต่แรกความวุ่นวายเกิดขึ้นตามมาแน่นอนครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งครับที่ควรเอามาพิจารณาตัดสินใจครับผมอีกประเด็นหนึ่งครับคือเรื่องของหุ้นส่วนเนาะหุ้นส่วนที่บอกครับถ้าเกิดต้องการเงินต้องการหุ้นส่วนสิ่งสำคัญยังไงถ้ามีหุ้นส่วนต้องร่วมทุนนะยังไงก็ตามนะครับทันทีที่มีหุ้นส่วนคิดเลยครับว่าเราควรจดในรูปแบบบริษัทเพราะว่ามันมีภาพที่ชัดเจนแล้วก็การแบ่งสัดส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นถือหุ้นหรือกำไรเนี่ยมันทำให้เราจัดการได้ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนในลักษณะที่เขามาร่วมทุนอย่างเดียวจ่ายเงินอย่างเดียวให้เงินอย่างเดียวเลยแล้วมาขอปันผลขอผลประโยชน์หรือมาร่วมงานด้วยทำงานด้วยการทำให้เคลียร์ในรูปแบบบริษัทเนี่ยน่าจะดีกว่าต้องบอกแบบนี้ด้วยว่าอย่าลืมวางโครงสร้างให้ดีวางรูปแบบของการจัดการให้ดีอย่าให้คนที่ไม่ได้ทำงานมีเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นมากกว่าคนที่ทำงานเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยมันจะมีอำนาจควบคุมที่ไม่สามารถต่อรองกันได้นะครับดังนั้นตรงนี้ต้องวางโครงสร้างให้ดีครับแล้วก็วางแผนการจ่ายผลตอบแทนให้หุ้นส่วนทุกคนเนี่ยอย่างมีระบบแล้วก็เป็นธรรมด้วยครับส่วนประเด็นสุดท้ายครับคือเรื่องของความต้องการด้านการเงินนะครับถ้าต้องการเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยแล้วมั่นใจว่าข้อมูลเราดีจริงการเป็นบริษัทแน่นอนได้ประโยชน์มากกว่าครับเพราะว่าการเป็นบริษัทเนี่ยขอสินเชื่อง่ายกว่ามีข้อมูลครบถ้วนมากกว่าแล้วก็มีความน่าเชื่อถือมากกว่าโดยถึง product ต่างๆของธนาคารนะครับเงินกู้ต่างๆสินเชื่อต่างๆเนี่ยถ้าเป็นรูปแบบนิติบุคคลเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมักจะต่ำกว่าถ้าใครมองว่าธุรกิจเราต้องการเงินทุนนะครับเงินจากเงินกู้ยืมจากธนาคารอะไรต่างๆในระยะยาวหรือว่ามีความต้องการด้านการเงินเพื่อมาบริหารจัดการเนี่ยอันเนี้ยมองไว้เลยว่าการจดเป็นบริษัทก็น่าจะตอบโจทย์เช่นเดียวกันครับมาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าไม่จำเป็นต้องคิดว่ารายได้เท่าไหร่ต้องจดบริษัทเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเริ่มจะเห็นภาพแล้วว่าจริงๆการจดบริษัทเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับรายได้ขนาดนั้นมันเกี่ยวกับการเข้าใจภาพรวมของธุรกิจโครงสร้างต่างๆแล้วก็การจัดการเป้าหมายของธุรกิจเนาะที่มันแตกต่างกันไป ซึ่งคำตอบที่ดีที่สุดของแต่ละคนฮะมันอาจจะไม่ได้ดูที่รายได้หรอกแต่มันดูจากเงื่อนไขพวกนี้ที่เล่ามาดังนั้นถ้าเมื่อกี้ที่พี่หนอมเล่ามาทั้งหมดนะแล้วมีมันเป็น checklist ว่าเฮ้ยแต่ละข้อเนี่ยมันตรงกับเราเนี่ยบางทีเราตัดสินใจจดบริษัทโดยที่ยังไม่ต้องดูตัวเลขรายได้ก็ได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะถ้ามองรายได้ที่ควรจะเป็นเนี่ยมันควรจะมองแบบไหนพี่หนอมยังมีอีกสองประเด็นมาพูดคุยกันต่อครับถ้าจะมองจากรายได้แบบง่ายสุดนะครับจุดแรกที่ควรพิจารณาว่าจดบริษัทดีไหมเนี่ยคือรายได้เกินล้านแปดขึ้นไปครับถามว่าทำไมรายได้เกินล้านแปดมันคุ้มเหรอที่จะจดบริษัทเอาจริงมันยังไม่คุ้มเรื่องของภาษีเงินได้ครับแต่ว่าทันทีที่ธุรกิจเรานะครับเป็นธุรกิจที่มีรายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทนะหรือล้านแปดต่อปีและเป็นธุรกิจที่กฎหมายเขาไม่ได้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มให้เนี่ยบอกเลยว่ามันจะต้องเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มครับพอเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มครับดูสไลด์หน้านี้จะเห็นว่าต้องทำเพียบเลยต้องออกใบกำกับภาษีต้องเก็บเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับทั้งใบกำกับภาษีฝั่งเราแล้วก็ใบกำกับภาษีฝั่งที่ไปซื้อสินค้าหรือบริการจากคนอื่นสำหรับธุรกิจที่ขายสินค้าเนาะก็ต้องมีการทำสต็อกเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อบังคับของกฎหมายให้ทำเลยนอกจากนั้นเนี่ยยังต้องมีการนำส่งแบบภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าภอ พอสามสิบเนี่ยเป็นประจำทุกเดือนด้วยตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเริ่มทำเอกสารหลักฐานเยอะขึ้นจากเดิมที่อาจจะเก็บแค่ข้อมูลรายได้ก็พอหักเหมาตอนนี้รายได้ก็ต้องออกให้ถูกต้องค่าใช้จ่ายก็ต้องเก็บให้ดีและถ้าเกิดมันเก็บเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการจัดการหรือว่าดูแลเรื่องของเอกสารมากขึ้นแล้วถูกไหมครับซึ่งพอจัดการเอกสารมากขึ้นอย่างที่ว่าไปเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของการจ้างนักบัญชีหรือเปล่ามันต้องมีคนมาช่วยดูไหมนะครับหรือว่ามีพนักงานเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแล้วก็มันเป็นคำตอบประมาณนึงว่ารายได้ในอนาคตเนี่ยน่าจะเติบโตเพราะว่าทันทีที่จดแวตเนาะนอกจากเอกสารหลักฐานเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยมันก็แปลประมาณนึงนะว่าเรามีความมั่นคงหรือว่าตั้งใจทำธุรกิจนี้ละเพราะว่ามันเริ่มเติบโตซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดตัวเลขแรกนะครับคือล้านแปดที่เราจะเอามาตัดสินใจในการจดทะเบียนนะครับเป็นบริษัทเพราะไหนๆก็จดแวตแล้วนี่ถ้าเกิดมีความแน่นอนว่าอนาคตจะต้องทำให้มันขยายเติบโตแล้วก็ต้องมีการลงทุนเพิ่มเติมรวมถึงมีเรื่องของการจ้างคนเพิ่มจะเห็นว่ามันไปสอดคล้องกับประเด็นเมื่อกี้ที่เราคุยกันแล้วก็ต้องมีการจ้างคนเพิ่มเนาะซึ่งพอจ้างคนเพิ่มเดี๋ยวก็อาจต้องมีหาคนมาร่วมทุนหรือเปล่าต้องขอสินเชื่อหรือเปล่ามันก็จะต้องเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆตามประเด็นที่เมื่อกี้เราคุยกันดังนั้นถ้าเกิดใครเริ่มทำธุรกิจแล้วต้องจดแวตเนี่ยอาจจะเริ่มมองมองคิดๆไว้ครับว่าเอ๊ะหรือว่าเราควรจะจดบริษัทด้วยโดยดูที่ตัวเลขนี้แหละครับ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่หนอมอยากบอกว่าไม่ใช่ว่าล้านแปดแล้วจดได้เลยนะอย่าลืมไปพิจารณาด้วยว่าเฮ้ยถ้ารายได้มันไม่ได้โตขนาดนั้นเช่นล้านแปดแล้วก็เต็มที่ไม่เกินสามล้านอะไรแบบนี้และยังอยู่ในรูปแบบบุคคลและสบายใจก็ยังสามารถทำธุรกิจในรูปแบบบุคคลได้นะครับตรงนี้ให้พิจารณาดีๆถึงความเหมาะสมของประเภทธุรกิจแล้วก็แนวโน้มโครงสร้างธุรกิจรวมถึงการเติบโตในอนาคตด้วยอันเนี้ยฉะนั้นอย่ารีบเกินไปนะครับถ้าไม่แน่ใจลองเช็คให้ดีว่ามันตรงตามคุณสมบัติที่เมื่อกี้พี่หนอมเล่าให้ฟังหรือเปล่าครับทีนี้มาอีกประเด็นหนึ่งที่ อยากแลกเปลี่ยนต่อนะครับนอกจากเรื่องของ แวต แล้วเนี่ยพอมันเป็นคำถามว่ารายได้เท่าไหร่ควรจดบริษัทเนี่ยสิ่งที่เราต้องมองจริงครับอันเนี้ยพูดตรงๆเลยว่าคำถามว่ารายได้เท่าไหร่เนี่ยอาจจะไม่ใช่คำถามที่ถูกต้องครับถามว่าทำไมไม่ถูกต้องนะครับสิ่งที่เราต้องคิดก่อนคือเราต้องการจดบริษัทเพื่ออะไรรายได้เพิ่มขึ้นถูกไหมถูกครับแต่สิ่งที่คนทำธุรกิจทุกคนคิดจริงๆเนี่ยคือกำไรที่เพิ่มขึ้นต่างหากครับไม่ใช่รายได้เพิ่มขึ้นอย่างถ้าจดบริษัทแล้วมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่กำไรน้อยลงเนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องก็ได้ดังนั้นตรงนี้ครับสิ่งที่ต้องพูดจริงๆหรือคิดจริงๆเนี่ยคือคำว่ากำไรไม่ใช่รายได้ซึ่งกำไรมาจากไหนนะครับกำไรมาจากรายได้ที่เรามีหักด้วยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นดังนั้นมันจะดูเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลมากกว่าครับพอเราพูดว่ากำไรเพราะว่ากำไรที่ว่าเนี่ยมันหลังหักค่าใช้จ่ายถูกไหมครับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในการจดบริษัทมีอะไรบ้างเนี่ยมันจะถูกรวมอยู่ในค่าใช้จ่ายแล้วดังนั้นสิ่งที่จำเป็นจริงๆฮะคือจดแล้วกำไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เราต้องมาตอบคำถามแล้วก็หาคำตอบไปด้วยกันรายได้เพิ่มน่ะจริงแต่รายได้เพิ่มแล้วกำไรเพิ่มไหมบางครั้งครับธุรกิจขนาดเล็กแล้วกันนะรายได้อาจจะหลักล้านต้นๆไปจนถึงไม่ถึงสิบล้านเนี่ยบางทีจดบริษัทแล้วเนี่ยมันมีต้นทุนค่าใช้จ่ายอื่นที่เพิ่มขึ้นแล้วมากกว่าภาษีที่ประหยัดได้ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีครับเพราะมันทำให้กำไรของเราลดลงหลายคนจะมีความคิดว่าจดบริษัทสิประหยัดภาษีเป็นความคิดที่ถูกต้องนะครับแต่อย่าลืมฮะว่าท้ายสุดแล้วจดบริษัทแล้วเราต้องมีกำไรเพิ่มขึ้นด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวันนี้ตอนนี้เล่าไม่พอจริงๆฮะเนื่องจากเวลามันยาวมากแล้วถ้าเล่าตอนนี้ไปเนี่ยหลายคนจะบอกว่าดูไม่ไหวแล้วนะครับขออนุญาตยกไปตอนหน้านะครับไปต่ออีก part นึงนะครับกับคำถามว่าจดบริษัทเมื่อไหร่ดีเนี่ยแต่อันเนี้ยจะไม่ได้ชวนวิเคราะห์แค่รายได้ละจะชวนวิเคราะห์ไปจนถึงตัวเลขทั้งหมดที่ต้องรู้ครับเราจะมาดูกันแบบละเอียดจริงๆว่ารายได้ค่าใช้จ่ายกำไรภาษีสิ่งที่ต้องเอามาวิเคราะห์พิจารณาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างถึงจะมีประโยชน์มากที่สุดถ้าใครมีความเห็นยังไงต่อเรื่องนี้นะครับหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจพี่หนอมไม่ง่ายเลยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับผมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ